กี้ก็เจอก็คือ
นั่นแหละแล้วพอนับเห็นแล้วว่าก็นั่นแหละ
พอดีหาตรงนี้มันไม่มีเราไม่ได้มีดวงในตรงนี้ก็เลยบอกว่าจะเอาตรงนี้ไง
มันก็ขึ้นลงขึ้นลงกับที่แกฝันนั่นแหละ
จ้ะ
มันก็
ต้องไปตะนีนะยายเมียเขาด้วย
ตรีหวานอ่ะ
เมียเขาก็ฝัน
เมียเขาชื่อยายหลานใช่ไหม
ยายหวาน
ยายหวาน
ยายหวานยายหวาน ตัวแกฝันแล้วก็เมียแก
ครับ
แล้วลูกชาย คนโตก็ เหยียบตอน
ตี 3
ตี 3คนเล็กตี
ครับ
5วันเดียวกันคืนเดียวกัน
คืนเดียวกัน
พอตอนเช้าก็กินข้าวกินอะไรเสร็จก็พาลูกพาเมียมาก็มาจุดธูป
มาขุดปูบ่
ขุด อย่า
โอ้
อืม
แกก็ขุดปูในหม้อน่ะ
เรือคันมาเลยนะ
ในไหอ่ะ แกล้วงไปอ่ะมีปูอยู่2ตัวมีแต่ตัวเมียแต่ตัวไม่ใหญ่หรอก2
ครับ
จ้าจ้า
ตัว แกว่างั้น พอยายก็มา
อืม
แกก็บอกทั้งสั่นทั้งอะไรแกแหละ
แกกลัวเนาะกลัวไหม
ไม่แกไม่กลัวหรอกแกเป็นสัปเหร่อแต่ว่า140 บาท
ให้ไปเป๊ก
อืม
ให้ไปเป๊ก
ครับ
เอาไปเป๊กไปแกกินคนกินเหล้าเนาะ
ครับ
เอาไปเป๊กไป แกเป๊กทั้งผัวทั้งเมียเลยเอาไปแบ่งกัน
ไปแบ่งกันเป๊กใช่ไหม เมียก็กินผัวก็กิน
กินผัวก็กินลูกก็กิน
โอ้กินทั้งหมดเลย
ครับ
กินทั้งหมดเลยแล้วไปแบ่งกันเป๊กไปว่าอย่างนี้ แล้วแกก็ ผมจะไปแล้วเพราะทหารไอ้ตำรวจเขามานะผมจะไปทหารตำรวจเขาจะจับว่าอย่างนี้
อืม
ผมจะไปทหารเอาไป
นี่ทหารบอกตำรวจจับ
ไม่รู้
เข้าฝันเนี่ยครับ
นั่นแหละ
อ๋อก็เล่าฟัง
จ้ะ แต่ยายไม่ได้ฝันหรอก คนที่เขาฝันเขาเล่าให้ยายฟัง
อืม ครับ
แต่ยายก็มาเอาขึ้นตอนแรกมันอยู่ตรงนั้นกองเลยเพื่อยายมายายก็
เอามาล้างมา
เคลียร์ไปเคลียร์มาก็น่ะได้ ฟันได้อะไรกองมาตรงนั้น
อืม
บอกว่าใครอย่าเอาไปดื้อ ว่างี้ ยายก็มาก็มือก็อย่างนี้แหละ คุยเคลียร์เงี้ย เมื่อกี้ไม่ใช่แกมาบอกตอนที่เราอยู่บ้านเมื่อกี้
อ๋อเป็นหลุม
คนขุดปูมาเจอ
อืม
ไม่ใช่เขาพูดให้ฟังแล้วป่ะ
คนขุดปูเหรอครับ
จ้ะ ผู้ชาย มาทั้งครอบครัวลูกสองเมียหนึ่ง แกหนึ่ง
มาสี่คน
มาสี่คน
สี่แล้วเนาะ
นั่น ดินมันเต็มเขามาเขาก็แคะดูไง ก็ตั้งไว้ให้เขาดู
อืม
เนี่ย
จนหายใหญ่นะ
จ้ะ
มันแต่ว่ามันเศษมัน
เศษมันแตกเขางัดขึ้นมา
แล้วเขาเห็นกลมๆแล้วทำไมเขาทำแตกเขาตีแตก
เนี่ยเขาไม่เขาจับพอเขาเคลียร์ดินออกมันก็ แยกกันออก
เออพากันพูดไป
แม่ก็หุ่น ยกกระดามตะแจ๊ยายมอมผมเนอะ
อืม
เอ้ยอย่านึกจะการรมบันลบอย่างเรียบเลย
ยะ ทำไมเป็นแบบนั้น ฮะ
เออ
ทำไมกลัดกลาย
มาอย่านึกมัน ตาอุแกเอาเบอร์ไปแล้ว
เออชื่อตะเมา นูครุแกก็ไม่เอาไปใช่ปะ
ครูเบอร์เท่าไหร่เนี่ย
รุ่มอยู่ในบาท
ครูเบอร์15นั่นเนี่ย
ตันนะเถอะ บ้านเลขที่
ก็เลย เออ แล้วยาย
อันนี้ล่ะ
ว่าไงคุณนาย
มาจากเติมน้ำมันรถ
52ก็เลขหนูงวดที่แล้วหนูซื้อจนตั้งลอตเตอรี่หนูก็ซื้อตั้งสอง
เออ ดูไหดูไห
หนูจะอำตัวนาง
ลูกก็โทรมาแม่เมื่อวานแม่ไปดูไหด้วยบอกดูสิเอ็งเห็นรูปแม่ไหมล่ะยังไม่ได้
ข่าว ดูสิ
แล้วทำไมเมื่อวานไม่มา
เมื่อวานไม่รู้
อ้าวไม่มีใครไลน์บอกบอก
น้องจอกสายรัตนะนั่นแหละนี่แหละคนบอก
แล้วทำไมไม่มีคนไลน์บอกเมื่อวาน
ไม่รู้ เออ จริงเลยนี่